นี่จ้ะ 32,000
ครับ เดี๋ยวครับป้า
จ้ะ
ป้ายังไม่ได้จ่ายเงินครับ
ป้ายังไม่ได้จ่ายเหรอ
ใช่ครับ ป้าเอา iPad ไปไม่ได้นะครับ ต้องจ่ายเงินก่อน
แต่ป้าว่าป้าจ่ายไปแล้วนะ
ยังครับป้า ถ้าจ่ายแล้วเนี่ย ต้องมีใบเสร็จ แต่นี้ไม่มีใบเสร็จก็แสดงว่ายังไม่จ่ายครับ
แล้วเงินสดป้าหายไปไหนอะ
<laughs> อันนี้ผมก็ไม่ทราบอะครับป้า ป้าลืมพกมาหรือเปล่า
สงสัยจะจริงอะเนาะ ป้าแก่แล้วอะหลงหลงลืมลืม และ iPad นี่มันเท่าไหร่ล่ะ
42,000ครับป้า
เออหัวหน้าครับแต่ว่า iPad เครื่องนี้มันแค่32,000เองไม่ใช่เหรอครับ
32,000ครับป้า ขอโทษครับ ผมจำผิดครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ 32,000นะ
ครับ คุณบอย
ครับ
ไปเช็คสต็อกหลังร้านไป
แต่ผมเช็คมาแล้วนะครับ
โหย เช็คแล้วเช็คอีกได้บอยไปเช็คไปดิ
ได้ครับผม
เออ ป้าจ่ายเป็นบัตรเครดิตได้ไหม
ได้ครับป้า เรียบร้อยครับป้า
ขอบใจจ้ะ
ครับ <laughs> โอ้ ช่วยไม่ได้นะป้า อยากโง่เองอะ <laughs> จู่ๆก็ได้เงินฟรีๆไปซื้อของขวัญให้แฟน ฉลาดจริงๆเลยเรา <laughs> สุขสันต์วันเกิดครับบิว
คิดว่าจะไม่มาซะแล้วอ่ะ
ต้องมาสิครับ วันเกิดแฟนทั้งทีอะแต่ ขอโทษนะ มาช้าไปหน่อยพอดีปิดร้านช้า นี่ครับ ของขวัญวันเกิด
โห อะไรอะคะ
เปิดดูสิครับ ชอบเปล่า
พี่มด ขอบคุณนะคะ
ครับ
จี้เพชรด้วยอ่ะแพงไหมคะเนี่ย
ก็30,000นิดๆอะแต่สำหรับบิวอะผมซื้อให้ได้อยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับ
พี่มดอ่ะเป็นแฟนที่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ เข้าไปข้างในดีกว่าค่ะแม่ฉันรออยู่
นี่แม่คุณมาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็วันเกิดฉันนี่คะ ไปเถอะค่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะแนะนำคุณให้แม่รู้จักไปค่ะ
ครับ
แม่คะนี่พี่มดแฟนหนูค่ะ
คุณป้า
เอ้าพ่อหนุ่ม นี่พ่อหนุ่มเป็นแฟนยายบิวเหรอ อะไรจะบังเอิญขนาดเนี้ย
เดี๋ยวนะครับบิว นี่แม่คุณเหรอครับ
ใช่ค่ะแม่บิวเอง
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า ยินดีนะที่เจอกันอีกรอบ
อ่า นี่สองคนเคยเจอกันแล้วเหรอคะ
ใช่จ้า ก็เมื่อเช้าอ่ะแม่ไปซื้อ iPad ที่ร้านแฟนลูกนี่แหละเอามาเป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกไง
โห อะไรจะบังเอิญขนาดนี้คะเนี่ย
จริงสิ พูดถึงเรื่อง iPad แม่เพิ่งนึกขึ้นได้อ่ะ เมื่อเช้าอ่ะบิวเห็นเงินสดแม่ไหมก่อนออกจากบ้านน่ะ
เงินสดที่แม่กดจากบัตรเหรอคะตอนที่แม่มาถึงบ้านหนูตอนเช้าหนูก็เห็นแม่หยิบใส่กระเป๋าไปแล้วนี่คะ
แม่นึกว่าแม่ลืมไว้ที่บ้านบิวซะอีก
ไม่นะคะแม่หนูเห็นกับตาว่าแม่เนี่ยหยิบใส่กระเป๋าไป ทำไมเหรอคะ
ก็ตอนที่แม่ไปซื้อ iPad ที่ร้านแฟนลูกอ่ะ แม่ไม่มีเงินสดติดตัวสักกะบาทหนึ่งเลยนะ
จริงเหรอคะพี่มด
เออ <laughs> จริงครับ
อ้าว แล้วแม่ซื้อ iPad มาได้ยังไงอะคะ
แม่เอาบัตรที่บิวให้แม่น่ะไปจ่ายจ้ะ
อ๋อ บัตรนี่เอง บัตรพี่มดนั่นแหละค่ะ
อะไรนะครับ นี่หมายความว่าไงครับเนี่ย บัตรผม
ก็ บัตรที่พี่มดให้บิวไงคะบิวเห็นว่าพี่มดบอกว่าให้บิวจะเอาไปใช้อะไรก็ได้บิวก็เลยเอาไว้ให้แม่ใช้อะค่ะ
ฮะ บิวครับ นี่บัตรเครดิตผม ผมเพิ่งออกใหม่มาเลยนะ ในเนี้ยมีวงเงินอยู่100,000 บาท คุณอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรก็ตามสบายเลยนะ
จะดีเหรอคะ คือเราสองคนเพิ่งคบกันได้ไม่นานเองอะ คุณให้บัตรเครดิตฉันใช้เลยเหรอคะ
จะนานไม่นานนะไม่สำคัญหรอกครับ แต่ว่าคุณนะเป็นแฟนผมนะ อันเนี้ยอยากได้อะไร อยากจะซื้ออะไรก็ตามสบายเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
แม่จ๊ะ นี่บัตรเครดิตนะจ๊ะ แฟนฉันให้มา แม่เก็บเอาไว้รูดซื้อของที่จำเป็นนะ
โหบิวแฟนลูกให้ลูกมาน่ะแล้วลูกเอามาให้แม่ทำไม
หนูไม่มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษอะแม่ อีกอย่างนะ หนูก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินขนาดนั้น ถ้าหนูอยากได้อะเดี๋ยวหนูซื้อเอง หนูเลยคิดว่าเอามาให้แม่ใช้ยามจำเป็นดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกบิวแม่ก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องจำเป็นใช้ขนาดนั้นและอีกอย่างหนึ่งอ่ะแม่ก็เกรงใจแฟนลูกด้วยนะ
แม่เก็บไว้เถอะนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ แม่จะใช้หรือไม่ใช้เนี่ย ก็ตามใจแม่เลย
ก็ได้ งั้นแม่เก็บไว้ก็ได้ แล้วถ้าบิวต้องการใช้เมื่อไหร่ก็มาเอากับแม่ได้นะ
ค่ะแม่
เดี๋ยวนะบิว อย่าบอกนะว่า แม่คุณเอาเงินในบัตรผมไปซื้อ iPad อะ
เออใช่ค่ะ
ฮะ นี่ คุณเอาบัตรที่ผมให้คุณไปให้แม่คุณใช้อย่างนั้นเหรอ
คุณไม่โกรธใช่ไหมคะที่ฉันเอาบัตรไปให้แม่ใช้อะค่ะก็คุณบอกฉันเองนี่ว่าจะเอาไปใช้อะไรก็ได้อะฉันก็เลยเอาไปให้แม่ใช้
เออ <laughs> ไม่ได้โกรธครับผมไม่ได้โกรธคุณครับแต่ ตกใจนิดหน่อยอะ
ตกใจอะไรอะคะ
เออ เปล่าครับไม่มีอะไรครับ โถ่เอ้ยไอ้มด คิดว่าจะหลอกเงินคนแก่ได้ ดันโดนคนแก่หลอกซะงั้น อะไรจะสวยขนาดนี้วันนี้
พี่มดคะ พี่มด
อ่ะครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับ
งั้นก็ดีแล้วค่ะถ้างั้น ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ
อะไรเหรอครับ
บิวคิดว่าแม่เนี่ยน่าจะทำเงินหายที่ร้านของพี่มดอะค่ะเงินสดกว่า30,000 บาทอะมันไม่น้อยเลยนะคะ พี่มดช่วยพาเราไปที่ร้านหน่อยได้ไหมคะไปเปิดกล้องดูอะค่ะ
เออ ผมว่า อย่าเพิ่งไปวันนี้เลยดีกว่านะครับเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
จริงอย่างที่แฟนลูกว่าพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้วันนี้วันเกิดลูกเรามาฉลองกันดีกว่านะ
เอางั้นก็ได้ค่ะแม่
นี่จ้ะ32,000
ครับ เดี๋ยวครับป้า
จ้ะ
ป้ายังไม่จ่ายเงินนะครับ
ฮะ
แค่นี้ มากันแล้วเหรอครับ
ค่ะ ฉันว่าเรามาเปิดกล้องวงจรปิดดูกันเลยดีไหมคะ
ได้ครับ เอ้า ทำไงดีเนี่ย ไม่มีคลิปกับเมื่อวานเลยครับ
อ้าว ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะ
สงสัยว่ากล้องวงจรปิดที่ร้านจะมีปัญหาครับ ขอโทษด้วยนะครับบิว
กล้องวงจรปิดที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอกนะครับ แต่เป็นเพราะหัวหน้าที่ลบคลิปบันทึกเหตุการณ์เมื่อวานทิ้งไปต่างหาก
ไอ้บอย นี่แกพูดบ้าเหรอแกวะ
ผมพูดความจริงนะครับ หัวหน้าเนี่ยเป็นคนโกงคุณป้าท่านนี้ไป แถมยังลบคลิปทิ้งไปอีก
ไม่จริงนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไอ้บอย นี่แกใส่ร้ายฉันเหรอ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายครับ ผมมีหลักฐาน
เดี๋ยวครับป้า
จ้ะ
แค่นี้
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ไอ้บอย แกเป็นลูกน้องฉันนะเว้ยแกทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ถึงหัวหน้าจะเป็นหัวหน้าผมเนี่ย แต่สิ่งที่หัวหน้าทำมันผิดนะครับ ผมไม่เห็นด้วย
ไอ้บอย ฉันไล่แกออก
ถึงหัวหน้าไม่ไล่ผมออกเนี่ย แต่ถ้าเกิดคลิปนี้มันหลุดออกไปแล้วก็ หัวหน้ายังคิดว่าร้านนี้ยังเปิดต่อได้อีกแล้วครับ
บิว ผมขอโทษนะบิว
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆเลยอะที่รู้ว่าท่าแท้ที่จริงของคุณเนี่ยเป็นคนขี้โกงขี้โกหกหลอกลวงคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง แถมคุณที่คนหลอกเนี่ยยังเป็นแม่ฉันอีก
ก็ได้บิว ผมยอมรับก็ได้ว่าผมเลวที่ทำอย่างนั้นน่ะ แต่เงินที่ใช้ในบัตรนั้นน่ะมันก็เงินผมไม่ใช่เหรอ
มันคงเป็นเวรกรรมของคุณนั่นแหละที่หลอกคนอื่นแต่ดันเข้าตัวเอง ไปกันเถอะค่ะแม่
ไม่นะบิวผมขอโทษ
แต่ฉันไม่ยกโทษให้ และฉันก็ขอเลิกกับคุณตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ไปค่ะ
บิว ผมขอโทษบิว อีโถ่ย
ส่วนผม ขอลาออก
เออ ไปกันให้หมดเลยคิดกันง้อเหรอวะ
อ๋อ แล้วหัวหน้าก็ เตรียมตัวดังได้เลยนะครับ
เฮ้ยไอ้บอย อย่าทำอะไรมากนะเว้ยไอ้บอย ไอ้ โอ้ยอะไรกันหนาวเนี่ย โอ้ย